เจอแท็บเล็ตตัวนี้ไปหลาย ๆ แบรนด์นี่คือว้าวุ่นเหมือนกันนะ HONOR Pad X เจ็ด แท็บเล็ตขนาดหน้าจอ แปดจุดเจ็ด นิ้ว refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ใส่ซิมโทรออกได้ที่ผมชอบนะ สามารถพูดคุยสายแบบนี้ได้แบบแนบหูได้ โดยที่เราไม่ต้องเสียบสายเสียบหูฟัง แบต เจ็ดพันยี่สิบ มิลลิแอมป์ตัวเครื่องบาง เจ็ดจุดเก้า มิล รองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ รุ่นนี้ให้ลำโพงมา สอง ตัว สามารถดูคอนเทนต์หรือว่าดูสตรีมมิ่งที่ความละเอียด Full เอช ดี ได้ ราคาเปิดตัวของตัวนี้นะครับ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า ราคาในช่องทางออนไลน์นะ อ่ะนี่ผมให้ดู เห็นไหม สามพันแปดร้อย อ่ะ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลอย่างวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย หลายๆคนได้มาในราคา สามพันสามร้อย โอ้โห ราคาโหดมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันตั้งแต่แกะกล่องกันเลยนะครับ ว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วตัวเครื่องเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ไปไปดูกัน มาดูอุปกรณ์ในกล่องกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอะแดปเตอร์ จ่ายไฟอยู่ที่ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ หรือว่า สิบ วัตต์ ต้องบอกว่าตัวเครื่องเนี่ยรองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ แต่อะแดปเตอร์ที่เขาให้มาเนี่ย สิบ วัตต์ อ่า สิบ วัตต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จ สายชาร์จ Type C ด้านหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี เอ อีกด้าน ยู เอส บี ซี อ่า มีเข็มจิ้มซิมนะครับ รุ่นนี้ใส่ซิมโทรออกได้ แล้วก็ อ่ะ มีคู่มือการใช้งาน สำหรับอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอยู่ตามนี้ อ่ะ คราวนี้เรามาดูที่ตัวเครื่องกันบ้าง เป็นแท็บเล็ตขนาด แปดจุดเจ็ด นิ้วนะครับ โอ้โห เรียกว่า แหม ไซส์นี่คือกำลังดีเลยนะ สำหรับแบตของรุ่นนี้ เจ็ดพันยี่สิบ มิลลิแอมป์ รองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ ตัวเครื่องบาง เจ็ดจุดเก้า มิล เดี๋ยวเรามาดูที่รอบๆของตัวเครื่องกันเลยนะครับ เริ่มจากที่ขวามือของผมนะก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มปิดเปิดเครื่อง ที่ด้านซ้ายมือก็จะมีถาดใส่ซิม สำหรับถาดใส่ซิมจะเป็นแบบสองสล็อตนะ สามารถใส่ซิมขนาดนาโนซิมได้หนึ่งซิมนะครับ แล้วก็ใส่เมมได้อีกหนึ่งอัน เวลาที่เราใส่ใช้งานก็จะประมาณแบบนี้ ในส่วนของเมมเนี่ยรองรับความจุสูงสุดหนึ่งเทราไบต์ นี่ถามว่าสามารถใส่สองซิมได้ไหม สามารถใส่ได้นะครับ แต่เขาจะอ่านเฉพาะซิมหนึ่งนะ ซิมสองเขาไม่อ่านนะ ก็สรุปว่าสามารถใช้งานได้ซิมเดียวนะครับ อ่า มาดูที่ด้านบนนะครับ ก็จะมีไมค์ลำโพง รุ่นนี้ลำโพงสองตัว แล้วก็ไมค์สองตัว แล้วก็พอร์ตชาร์จ Type C สำหรับตำแหน่งที่วางลำโพงนี่ผมว่าโอเคเลยนะ เวลาที่เราถือมือถือเล่นเกมเนี่ย อ่ะ ก็จะถือประมาณแบบนี้ใช่ไหม นี่ มือไม่ไปโดนลำโพงนะครับ อ่ะ ให้ดูอีกด้านหนึ่ง เนี่ย ถือแบบนี้ ถือว่าโอเคเลยนะ เพราะว่าบางแบรนด์นะครับลำโพงให้มาสองตัวด้านล่างแบบนี้ เวลาที่เราถือเล่นเกมเนี่ย มือก็จะไปบังลำโพงตัวหนึ่ง ซึ่งอันนั้นก็น่าเสียดายนะ ตัวนี้โอเคนะครับ กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล ในส่วนของกล้องหลังเนี่ยความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ตอนที่ผมเปิดเครื่องใช้งานครั้งแรก แอปเกม แอปแฝง แอปโฆษณาไม่มีนะครับ เรียกว่ามากันแบบเพียวๆเลยนะ อันนี้ที่เห็นคือผมติดตั้งเองนะครับ นี่ติดตั้งเองนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ Control Center นี่นะ ดูกันแบบว่าครบเซต มีอะไรบ้างนะครับ มี Hotspot มีแสงตอนกลางคืน มีสแกน คิว อาร์ Code มีเครื่องช่วยฟัง มีแคสหน้าจอนะครับ มีโหมดเวลาเข้านอน อ่ะก็ประมาณนี้ ในส่วนของแจ้งเตือนต่างๆเนี่ย ก็จะอยู่ที่ตรงนี้ อ่ะตรงนี้จะเป็นในส่วนของแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ด้านซ้าย ด้านขวา ตรงกลาง อ่ะอันเดียวกัน โอเคไหม การทัชโอเค ใช้ได้นะครับ รุ่นนี้มันติดทัชสิบจุดนะ คราวนี้มาดูในส่วนของการใช้งานโซเชียลกันบ้าง อ่ะ มาดูกัน refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ได้ไหม อ่ะ TikTok บ้าง อ่ะ อันนี้ TikTok ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะ สามารถแยกหน้าจอได้ นี่แยกหน้าจอนะครับ ด้วยความที่เป็นแท็บเล็ตขนาดมินิเนี่ย เวลาที่เราใช้งานเฟซนะครับ ก็สามารถถือแบบนี้ได้ สำหรับ YouTube นะครับ สามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate อ่ะ มาดูกัน YouTube นะ ถ้าสังเกตนะ สีหน้าจอใช้ได้เลยนะ สีสดนะครับ ดูดิ สีสดไหม สีสันนี่คือโอเคเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูอีกคลิปหนึ่ง สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเปิดที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate เหมือนกัน อ่ะ ลองดู เห็นไหม ดูสีสัน โอเคไหม อ่า แล้วก็มาดูในส่วนของ Netflix นะครับ มาที่คุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่น ค่า วาย วาย แอล หนึ่ง ความละเอียดสูงสุดในการเล่น Full เอช ดี
You're all I can think of. Every drop I drink up. You're my soda pop.
น็อตยืนอยู่คือแบบ คือไม่ผิดหวังเลย
เขาทั้งคู่เก่งเหมือนกันอย่างที่ผมเคยบอกว่าถ้าแข่ง
โอ้โห มาเพียบว้า
ทันเดอร์เอ็กเพรสมาแล้วจ้า ส่งทันใจส่งทันเดอร์ลูกเพ่แน่ไม่ต้องมาไกล
ถือกำเนิดผู้ที่ยืนอยู่เหนือเบรเตอร์ทั้งหมดก็คือริวกูคุโรมุจากทีมเทนดราก้อน
เธอเองก็เชิญเข้ามาได้เลย
อันนี้ก็คือในส่วนของ Netflix นะครับ เป็นยังไงบ้าง มาดูในส่วนของการทดสอบเล่นเกมกันบ้าง มาที่ อาร์ โอ วี
Shut down.
โอ้โห เป็นไง สเต็ป <laughs> แล้วก็ในส่วนของลำโพงนะครับ ลำโพงนี่คือโอเคเลยนะ ดูดิ เวลาที่เราจับเล่นเกมเนี่ย มือไม่ไปโดนลำโพงนะครับ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Ultimate.
อืม ทัดดีนะครับ
Enemy ultimate.
frame rate สี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ด นะครับเมื่อกี้
You have been defeated.
frame rate โอเคนะครับ เวลาที่ไม่ได้เข้า fight หนักๆเนี่ย ห้าสิบเก้า หกสิบ เวลาเข้า fight หนักๆเนี่ย frame rate จะอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบ ต้นๆนะ ผมว่าโอเคเลยนะ ใน rate ราคานี้คือใช้ได้ มาที่ พับ จี Mobile ในส่วนของกราฟิกนะครับ ผมปรับลื่นไหล frame rate สูงมาก มา มาดูกัน โอ้โห เกือบ เกือบ เกือบไปแล้ว ในส่วนของเรื่องการทัชก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ นะ ดูสิ ทัชดีนะ เสียงลำโพงนี่คือโอเคเลยนะ เดี๋ยวมาทดสอบในส่วนของเกม Genshin Impact กันบ้าง มาดูกันนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยราคาประมาณงบ สี่พัน เนี่ย เล่น Genshin ได้ไหม นี่ดูพร้อมกันเลยนะโหแต่เรื่องลำโพงนี่คือเสียงสะใจเหมือนกันนะทุกคนก็มีแหลกบ้างนะครับโอ้โห แต่ก็มาเล่นได้อยู่นะ ดูดิ นี่ เล่นได้อยู่นะครับ โดยรวมนะเกมกราฟิกหนักๆอย่าง Genshin Impact ก็สามารถเอามาเล่นได้นะครับ อันนี้คือเน้นปรับต่ำนะ แล้วก็เวลาที่เราเล่นเนี่ยอาจจะมีแบบมีแหลกบ้างตามจังหวะนะครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับ Honor Pad X เจ็ด ตัวนี้ การใช้งานทั่วไปไหลลื่น Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ใส่ซิมโทรออกได้ ใช้แอปเป๋าตังได้ ใช้แอปธนาคารได้ ขนาดตัวเครื่องไม่ได้ใหญ่มาก นี่ขนาด แปดจุดเจ็ด นิ้วนะครับ เดี๋ยวลองเทียบกับมือถือดูนะ ที่ด้านซ้ายมือเนี่ย Honor สี่ร้อย Lite นะครับ ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว อ่า ลองเปรียบเทียบกันดู นี่ อ่ะ เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้แท็บเล็ตขนาดหน้าจอ แปดจุดเจ็ด นิ้ว ถ้าคุณอยากใช้แท็บเล็ตที่ขนาดหน้าจอใหญ่กว่ามือถือ ในแบบว่าใส่ซิมโทรออกได้ ดูหนังดูสตรีมมิ่งที่ความละเอียด Full เอช ดี นะครับ ตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์นะ น่าใช้มาก เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ สามารถกดเข้าไปดูได้นะ ตัวนี้ก็คือ Honor Pad X เจ็ด นะครับ บอกได้เลยว่าราคาช่วงแคมเปญคือดีมาก